ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงท่านไม่อยู่แล้ว ผมก็ยังทำงานให้ท่านเหมือนเดิม ส่วนคุณทอง ผมจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ ผมจะทำทุกอย่างให้เป็นอุบัติเหตุ ผมจะไปเข็นรถลงหน้าผา แล้วรถก็จะระเบิด
มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอมันจะไม่เป็นเรื่องไปกันใหญ่ใช่ไหม
คุณลองคิดดูนะ ถ้าท่านคุณหญิงหายตัวไปอ่ะ เราสองคนคือคนที่ตำรวจจะเพ่งเล็งหา เชื่อผมนะ ใช้วิธีนี้แหละทุกอย่างจะกลายเป็นกองขี้เถ้า และจะไม่เหลือซากให้ทุกอย่างตามสืบถึงเรา นี่คุณทอง ไว้ใจผม เรื่องพวกนี้ผมทำมาเยอะไปเอาลังขึ้นรถ
จาก คุณหญิง อโหสิให้ทองด้วยนะคะ ทองทำอะไรไม่ได้จริงๆ ขอให้พี่จักรกับคุณหญิงไปสู่สุคติ อย่าได้มีเวรต่อกันเลยนะคะ
คุณทอง รอผมอยู่ที่นี่ แล้วอย่าเพิ่งคุยกับใคร แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเตรียมคำให้การตำรวจว่าควรให้การกับตำรวจว่ายังไง ท่านจะว่าผมไม่ได้นะครับ ท่านทำตัวเอง ถ้าผมไม่ฆ่าท่าน ท่านก็ต้องจ้างมือปืนมาฆ่าผมสักวัน แต่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงท่านไม่อยู่แล้ว ผมก็ยังทำงานให้ท่านเหมือนเดิม ส่วนคุณทอง ผมจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ
ไอ้โลมันจะขับรถออกจากบ้านฉัน ข้างหลังรถจะมีอะไรแกไม่ต้องสนใจ เป้าหมายคือฆ่าไอ้โล แล้วก็เผาทำลายทุกอย่าง อย่าให้เหลือซาก
ครับท่าน
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใครจะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่